นะคะ ชาวบ้านออกหาปลาค่ะ และแต่ไปเจอเอาซากรถจักรยานยนต์ทิ้งอยู่ในบ่อน้ำนะคะ คาดว่าถูกขโมยมาทิ้งไว้ รีบแจ้งตำรวจตรวจสอบค่ะ ตำรวจสภ.พานทองได้รับแจ้งจากชาวบ้านค่ะว่าพบซากรถจักรยานยนต์ถูกทิ้งไว้ในบ่อน้ำอยู่ในป่าตรงข้ามฟาร์มเก่าภายในพื้นที่หมู่ห้าตำบลมาบโป่งพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะตรวจสอบพบเป็นบ่อน้ำกว้างประมาณห้าสิบไร่พบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave สีน้ำเงินแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนค่ะสภาพไม่มีชุดสีที่เบ้ากุญแจรถพบว่าเป็นการต่อสายตรงใช้งานนี่ถือว่าชัดเจนนะคะ นายพนาวันรื่นรมเจ้าหน้าที่กู้ภัยเล่าว่ามีชาวบ้านออกมาหาปลาแล้วก็พบซากรถคันดังกล่าวจอดทิ้งในบ่อน้ำจากนั้นก็รีบมาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงพบว่ารถคันดังกล่าวน่าจะมีการขโมยมาแล้วนำมาทิ้งเพราะว่ามีการต่อสายตรงที่เบ้ากุญแจจากที่ดูน่าจะนำมาทิ้งไว้ตอนที่น้ำขึ้นสูงพอน้ำลดลงรถจึงโผล่ขึ้นมาค่ะและก็โผล่มาให้เห็นอยู่ในตอนนี้แต่ก็ยังไม่รู้นะคะว่าเป็นรถใครถ้าใครสงสัยหรือว่าคุ้นๆว่าเป็นรถตัวเองก็สามารถนำเอกสารมายืนยันขอรับรถคืนได้ที่สภ.พานทองค่ะเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้นำรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวมาตรวจสอบและหาข้อมูลอย่างละเอียดอีกครั้งว่าเป็นรถของใครทำไมถึงได้ไปอยู่ในบ่อน้ำได้และจะได้ส่งมอบรถคืนให้กับเจ้าของตัวจริงต่อไปค่ะ